เราเห็นอะไรแวบๆละ
หาหาอะไรครับ หากุ้ง อ๋อได้มั้งไหมพี่
แต่อย่างเดียว
ได้หน่อยเดียว
น้ำมันร้อน
อ๋
มานานยังคะเนี่ย
อ
เพิ่งจะลงมาสักพัก
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่ากุ้งอะไรคะ
เออ
กุ้งขาวตัวอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็มีกุ้งลาย
อ๋อ
เราต้องงมอย่างนั้นเหรอคะ
มันเวลาน้ำแห้งก็อยู่กระเลน
อ๋อเราเอามือคมงำงมงมดูใช่ไหม
อ๋อมันจะอยู่ตามเลน
คำคำมันก็เจอ
ได้ได้ครั้งหนึ่งประมาณถึงโลไหม
ก็ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้โอ
โลค้รึ่ง
แล้วเอาไปกินเหรอคะ
บางทีก็โลครึ่งบางทีก็ สองกิโลบางทีก็ โลกว่า
อ๋อ
ตัวใหญ่ไหมคะ
กุ้งขาว
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเนี่ยประมาณนี้
ตัวเท่านิ้วมือกุ้งขาว
อืม
อ๋อ
น้ำมันแห้งมากก็
ไหนขอดูหน่อยได้ไหมคะมีมีไหม
อะไรคะ
ไม่ดูกุ้งว่าตัวใหญ่ไหม
โอ้ในถุงอ่ะ ในถุงเนี่ยนะ
อืมนะถ้าถ้าไม่มีมือถือ ก็ใช้โทรศัพท์เอาก็ได้ค่ะ
นี่แหละใช้ปากนี่
<laughs> ใช้ปากใช่ไหมใช้ปากคีบเอาใช่ไหมคะหนีบเอานะคะขอให้เฮงๆปังๆค่ะได้เยอะๆนะคะ
จ้า จ้าสาธุจ้า
ค่ะ
มันก็ได้หาอยู่
พอได้กินเนาะ
อืม
จ้า
ไปแล้ว
บางทีก็ได้เยอะบางทีก็ได้น้อย
โอเค
วันที่น้ำมันร้อนมาก
อ่า
โอ้อย่าว่าแต่นั่นเลยนี่ก็ร้อนแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สะพานไม่ค่อยจะดี
อืม
นี่เหรอสะพานนี่เหรอ
จ้า
ไม่ดีเหรอ
มันมันนานแล้วมันหักเยอะแล้วนี่
นี่ถือว่าแข็งแรงอยู่นะ
ถือว่ายังแข็งแรงอยู่นะหนูว่า
ดีกว่าสะพานแดงนะ สะพานแดงเห็นเพิ่งเพิ่งบูรณเพิ่งทำใหม่ก็นั่นนะ
สะพานแดงหลักเพชรอ่ะ
เออ
แต่มันแต่มันก็ยัง
ไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยมันเสียมันเสียที่ว่าคือไม่มีคนมาดูแลทำความสะอาดไง พูดถึงว่ามันดีกว่าตรงนู้นด้วยซ้ำนะ
หนูว่ามันแข็งแรงกว่าเพียงแต่ว่าบูรณะ
เออมันแข็งแรงกว่านะ
แต่มันก็นานหลายปีแล้ว
หน่อย
นอกจากว่าเออไอ้ที่ว่านพังก็คือหลังคาอะไรพวกเนี้ยตามศาลา
อืม ไม่ไม่ค่อยมีใครมาแล้วเหรอคะป้า
ไม่เขาไม่ค่อยอยากให้แขกเดินแขกอาจจะมาเยอะแต่เขาบอกว่ากลัวกลัวคนมาเที่ยวนะได้รับอุบัติเหตุ
อ๋อ
โอ้ยนักท่องเที่ยวเขาก็ต้องดูถูกไหมเข้ามาเหมือนเราเนี่ยเราเข้ามาเราก็ต้องเออ
อ๋อ พวกหนูระวังตัวไม่ได้ทำอะไรเสียหายนะคะเดินดูเฉย
ไม่ไม่ไม่กลัวจะ
ไม่กลัวจะสะพานจะหัก
หักกลัวจะตกอ่ะกลัวกลัวคนน่ะจะตกลงไป
ๆอ๋อ
ไม่นะแข็งแรงนะยกเว้นไอ้พวกศาลาอย่างเดียวที่ว่าเออมันพังอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยมันหักเยอะแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
ทางเดินสวยด้วยดึงป่าโกงกางอะไรก็สวยด้วยในนี้
สวย
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีกว่าสะพานแดงอีกนะ
อืม ก็แข็งแรงอยู่นะ
เออนอกจากว่าศาลาอะไรพวกเนี้ยที่เขาไม่ได้ชอบมันจะบำรุง
แต่ว่าเขาก็ต้องเขาต้องรับผิดชอบแหละ